วันนี้เนี่ยเราจะไปที่งาน เจ เค เอ็น Miss Universe Extravaganza นะคะ บอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยปักด้วยเพชรชวฟสกี้เรียกว่ามาลัยแห่งจักรวาล วันนี้หนูสวยไหมคะ Excited ค่ะ ใช่ very exciting นะคะ
เช้าก็มีเซอร์ไพรส์เย็นก็มีเซอร์ไพรส์
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Amanda นะคะ แล้วก็ welcome to Amanda's vlog ค่ะ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกนะคะ วันนี้เนี่ยด้ามีอะไรที่พิเศษอยากจะโชว์ทุกคนมากเลย เพราะว่าวันนี้ด้าจะไปที่งาน เจ เค เอ็น Miss Universe Extravaganza นะคะ ที่จะมีเหล่า Miss Universe มาทั้งหมด ห้า คน มี Catriona Gray มี Andrea นะคะ มี Hanas มี Natalie Glebova แล้วก็มีไลลานะคะ เราอาจจะมีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์แต่ละคนนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยชุดบอกได้เลยว่าปังมากอะอยากเห็นใช่ไหมคะ ถ้าอยากเห็นต้องรอดูต่อไปนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขออนุญาตไปแต่งหน้าทำผมใดๆก่อนโอ้ยวันนี้แม่โตฟาดหน้าให้นะคะเอ้ย นี่นะคะทุกคน แล้วก็มีดารันนะคะ ดารันดาใจทำผมให้เออเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวตอนแต่งตัวเดี๋ยวให้ดู เพราะว่าวันนี้เนี่ยชุดพิเศษมากเลย เจอกันค่ะ ตอนนี้ก็แต่งหน้าทำผมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปเปลี่ยนชุด แต่ว่าอยากจะให้มาดูเครื่องประดับก่อนค่ะ ที่เราจะมาใส่กันในวันนี้นะคะ นี่สวยไหมคะทุกคน เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์หมีเข้ามาเล่าเกี่ยวกับเครื่องประดับสักนิดสักหน่อยดีกว่าค่ะ
ก็ ผมอาจารย์นิพนธ์ยอดคำปันครับ จากกลุ่มช่างทองโบราณครับ ก็เครื่องประดับตัวนี้มันจะรวมเซตเป็นเรื่องของสุริยารัศมีที่บอกพวกนี้โครงสร้างเป็นลายไทยแต่ประดับด้วยด้วยเพชรนะครับ
ค่ะ
และส่วนพวกตัวประจำยามต่างๆอย่างเงี้ยพวกนี้จะเป็นเทคนิคแบบโบราณนะ
ค่ะ
แบบโบราณอยุธยาด้วย แต่เราผสมผสานซึ่งเหมือนบูรณาการผสมผสานให้มันเป็นชิ้นงานพวกนี้ขึ้นมา
อื ม ค่ะ
แล้วจะให้เหมือนกับเจิดจรัสเหมือนเหมือนดวงพระอาทิตย์ฮะเหมือนเหมือนพระอาทิตย์
ค่ะ ก็เข้ากับธีมวันนี้นะคะ เพราะว่าเราจะไปเฉิดฉายกันใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า เอาไปเอาไปไปเปลี่ยนชุดกันค่ะ นี่ชุดของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นชุดไทยจากร้านฟินาเล่นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ปลาด้วยนะคะ บอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยปักด้วยเพชรชวฟสกี้ นี่ทั้งตัวเลย มันเล่นไฟมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้เนี่ยเลือกที่จะใส่ชุดไทย เพราะว่า Miss Universe เนี่ยเขาได้มาที่ประเทศไทยนะคะ เราก็อยากจะโชว์วัฒนธรรมไทย แล้วก็ความสง่างามของผู้หญิงไทยนะคะอ่ะอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยชุดไทยเนี่ยเราเลือก โอกาสความเหมาะสมที่จะใส่ได้นะคะ แล้วก็ใส่ให้สวยงามด้วย โชว์ชาวต่างชาติเลยค่ะว่าคนไทยเนี่ยก็มีความสวยด้วย Welcome to Thailand นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยดีกว่าไปค่ะ
อ๋อ
สวยป่ะคะ
ที่สุดอืม
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งกันนี่ อันนี้พี่ Flow Design เป็นคนทำให้นะคะ เรียกว่ามาลัยแห่งจักรวาล มีผีเสื้อด้วยเพราะว่ามันก็คือสัญลักษณ์ของคุณแอนจักรพงษ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังถ่ายพี่พีจะมาถ่ายภาพนิ่งให้นะคะทุกคน
สวัสดีครับ
แล้วก็มีพี่บูด้วยค่ะ มาถ่ายวิดีโอให้เรา
สวัสดีครับ
วันนี้ก็งานยากจัง เพราะว่าเราจะลงแบบ real time แต่พี่บูเขาโอเคอยู่แล้ว เพราะเราเขาไปไมอามี่กับด้านะไป Universe มาแล้ว
ถ่ายปุ๊บลงปั๊บ
ชิล กดดัน
And action.
เพราะแค่มาลายมาอย่างเดียวก็เลยยัง
นี่ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงสยามกันแล้วนะคะกำลังจะเดินเข้างานตื่นเต้นมาก
อ่าสอง ได้ได้ได้ โอเคครับ
เมื่อกี้ก็สดๆร้อนๆเพิ่งลงลงรูปไปใน
เออเดี๋ยวมีน้องเนเน่
Instagram ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะก็
อ๋อแสดงว่าที่ขึ้นไป
นี่นะคะชุดของเราในวันนี้ วันนี้หนูสวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
เอ้ย
สวยทุกวันอยู่แล้วค่ะ
เอ้ย
และเพิ่งกดไลค์รูปล่าสุดบนคอนโดค่ะ
เอ้ย
ติด
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ห้องแบบ Cinema Theater ซึ่งเขาเปิดไว้ให้สำหรับ เอ็ม ยู ที ทุกคน แล้วก็นี่นะคะ มาพบกับน้องๆ อุ้ยแม่เปิดแฟลชใส่ ขอบคุณฮะ เอาถ่ายวิดีโอเหรอ นี่นะคะอยู่กับน้องแอนชิลี น้องเรเน่ สวัสดีค่ะไหนบอกความรู้สึกหน่อย รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้เห็นเอ่อเจ้าของ Miss Universe เป็นคนไทยนะคะ แล้วก็แบบรวมตัว Miss Universe หลายๆคนก็คือแบบออร่าห้องนี้พุ่งเลยค่ะ ไม่ใช่ห้องนี้ห้องนั้นพุ่งเลยค่ะ
ออร่าพุ่งออร่าพุ่งยังไงคะเรเน่
เต้นตื่นเต้นที่แบบได้เจอพี่แคทริโอนาเกรย์เป็นครั้งแร
เออ
ก แล้วก็แบบตื่นเต้นที่เอาจริงๆแล้วเจ้าของเป็นคนไทยแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยเนาะแล้วก็ทั้งทีมด้วยมีผู้หญิงอีกตั้งสองคนก็รู้สึกว่าแบบเออ women empowerment มันกำลังแบบกำลังครุขึ้นมา ปะทุขึ้นมา
มาสัมภาษณ์หน่อยสิรู้สึกยังไงบ้างคะมาในวันนี้
รู้สึกรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เป็นเหมือนแบบ เออเปิดศักราชใหม่ของ Miss Universe นะคะ
คนต่อไปเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้ลุควันนี้สวยมาก
วันนี้
ตอนตอนเมื่อกี้
เอางานงานไม่ใหญ่แน่เหรอคะพี่ด้า
ไม่ ไม่ตอนแรกเมื่อกี้อะอยู่ที่ไปจอดรถที่เดียวกันใช่ไหมแล้วก็เดินออกมา
อืม
น้องแอนนาพูดว่าอะไรนะลุคอะไรนะคะ
ลุก final อีกวันหนึ่ง
เออ look look final อีกวันหนึ่ง
ค่ะ นึกว่า วันนี้เป็นวัน final
โอ้สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
มีแต่หลายหลายคนบอกว่าปากน้องอะเหมาะกับปากแดง
ปากแดง เราต้องเก็บไว้ในอีเวนต์สำคัญเหมือนวันนี้เหมือนกัน
อ่า
วันนี้ก็เป็นวันที่เป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
อ่า
ถือว่าเป็นการเปิดตัวนะคะ เจ้าของ Miss Universe คนใหม่ซึ่งเป็นคุณแอนเป็นผู้หญิงไทยของเราก็ให้เกียรติแล้วเก็บลุคปากแดงฟาร่านี้อีกครั้งหนึ่งในงานวันนี้เลยค่ะ
อืม ปังมากค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูบรรยากาศข้างในกันเนาะ เดี๋ยวไปดูว่าจะมีโอกาสประกบ Miss Universe คนอื่นๆหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีค่ะสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Okay, ready?
Okay, ready?
One, two, three.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับมาริยานะคะ อยากจะถามความรู้สึกที่แบบคนไทยมาเป็นเจ้าของ
Yes. ค่ะ
Miss Universe
อื มเอ่อรู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าแบบทั้งคนไทยและจริงๆแบบ Southeast Asia เนอะเราใส่แบบพลังเราใส่ความรักเราใส่ passion เยอะมากในการประกวดอ่ะก็เลยคิดว่าแบบแฟนๆแบบแฟนๆการประกวดก็น่าจะแบบเห็นอะไรแบบน่าตื่นเต้นแน่ๆเลย so excited.
ตัวต้นเรื่องใช่ไหมคะ ก็เอาจริงๆ ตอนแรกที่รู้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ก็อยากจะขอบคุณคุณแอนจักรพงษ์นะคะ ที่เห็นถึงศักยภาพของด้า ตอนตอนที่ด้าไปประกวดเนี่ยด้าทำทุกวันให้ดีที่สุดใจเต็มร้อย ก็ขอบคุณที่เห็นตรงนั้นนะคะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณแอนนะคะ ก็ขอให้ธุรกิจนี้เนี่ยเจริญรุ่งเรืองปังๆเฮงๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยก็มีมาลัยด้วยค่ะ อันนี้มีชื่อว่ามาลัยแห่งจักรวาลนะคะ ก็ เอามามอบให้คุณแอนนะคะ โดยมีผีเสื้อเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็มีหนึ่งคำถามที่อยากจะถามนะคะ ไปประกวดรอบสองได้ไหมคะ
จักรวาลนี้คือเธอ เธอคือความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในเธอ ปลุกความหวังให้คนมากมาย เพราะเธอคือพลังที่เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นดังใจ เพราะว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วข้างในตัวเธอ
เอาละฮะ ตอนนี้ก็ได้ใส่สูทเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือหนีมาจากงานเมื่อกี้ เพราะว่าเราเนี่ยมีงานค่ำนะคะ เป็นงานเย็นงาน dinner gala dinner อีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรีบไปเปลี่ยนชุด ก็ต้องจะบอกทุกคนว่าชุดนี้เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นตำนาน ทุกคนเรียกร้องให้ใส่ชุดนี้เยอะมาก เยอะมากจริงๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอรีบไปที่รถก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปรีบแต่งตัว โอ้ใดๆ ไฟไหม้แล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมไลค์ subscribe แล้วก็เขียนไว้ในคอมเมนต์นะ
ด้วยคุณค่าในเธอ ปลุกความหวังให้คนมากมาย เพราะเธอคือพลังที่เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นดังใจ เพราะว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วข้างในตัวเธอ ให้ถึง